ปรมาณูโอ้โหรักนาย รัก ปรมาณูสะกดไงวะ ปรมาณูคงบอกว่าแปลกๆแล้วพี่แปลกๆแล้วพี่ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ว่าพี่บอกรักนายทำไม
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ตลกตัวเองว่ะ โชว์วิลเลจให้ปรมาณูภูมิใจเดี๋ยวนะ โชว์วิลเลจให้ปรมาณูภูมิใจมาฮะเดี๋ยวนะมันแปลกๆปรมาณูบอกว่าผมอะแปลกๆตั้งแต่เข้าเกมแล้วพี่บอกรักผมเนี่ยมันแปลกมากๆฮะ สงสารสงสารว่ะคือเวลาพี่คอนเทนต์เนี่ยพี่เจอปรมาณูบ่อยมากเลยไม่รู้ว่าคือเวลาเล่นตั้งนานไม่เจอพอคอนเทนต์ปุ๊บเจอครับปรมาณูอยู่ข้างพี่ นายคือคนที่ถูกเลือกในแก๊งวีครับปรมาณูจงภูมิใจในตัวนาย สู้เขาทีมเรา วิเลจเราจะไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวมารู้เอ้าพลาดหรือเปล่าฮะจินชาลาล่าเจอกันชาลาล่า
一本じっくり。
แล้วโคตรเฟี้ยวพี่มาเลยฮะเปิดลูกแรกโล่งๆเน้นๆนะแล้วลูกต่อไปได้แน่นอนฮะ อ้าวกดอะไรวะ แป๊บนึง แยกล่าง แล้วดังเฮ้ยเฟี้ยวอะเอาแลน ท่านี้มะ เฮ้ยเอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะห่วงสั่นห่วงสั่น ได้ครับออฟซ่าบ้าคลั่งเดี๋ยวพี่ไปติดยศหล่อเท่จัดไปให้ฮะ เกินไปเปล่าลิงเกินไปเปล่าเก๊กโก้มาหมุนมาหมุนนะเท่อะไรแถวนี้ อย่าเท่มากนะข้างพี่ไม่ชอบนะเว้ย
まさか。
อ้าวแล้วโดนเนี่ยคนล้มมันต้องข้ามฮะแล้วหัวใจต้องมาแล้วจังหวะนี้
面白い。
คมเกิน อย่าล้มอย่าล้มเกงขาวไหม <laughs> พอเรามันโดนอีโมตกใจมาแล้วหนึ่งดอกครับ ชักกี้ไม่ต้องซ้อนจินเยอะได้ไปซ้อนซ้อนลิงจังหวะสองบ้างก็ได้ดูแล้วจินไม่น่าจะไม่กล้าเล่นเยอะ
じっくり。
เอาแล้วไม่ตบอ่ะเก๊โก้บ้าจะเก็บจะแตกไอ้นี่ก็ไม่ตบ โคตรเฟี้ยวดูพี่ฮะโล่งๆเน้นๆเอาเรื่องสักเก๊กเลยครับ โคตรหล่อ เปล่าครับช้ากดสองอยู่ฮะ เฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้มตะโกนเทนไซแล้วพื้นลื่นนะล้มเลย
ナイスアシスト。
ตูมไปสบาย อุ้ยเอาเรื่องจัด
เมื่อกี้บอกไว้ถ้าเล่นเซนโดสองโดเนทสิบบาท
来い。
ขอบคุณซาโตฟีสิบบาทครับผม ขอบคุณมากฮะ เต็มมือโอ้โหคนอื่นเขาตบโคตรคมเลยพี่ตบตำแหน่งไม่ถูกต้องแขนสั้นเฉยเซนโดตัวพี่ ยิงเลยฮะโล่งๆเน้นๆทำไมมันไม่ลงล่ะ <laughs> ทำไมมันโล่งไม่ลงล่ะ อย่านะเว้ยเจนเกินไปเปล่าจะลงได้ยังไงวะโอ้โหทิปอินดังเลย ทันครับ ยู เอ็ม เอส มีแต่บาง
ナイスアシスト。
โอ้โห steal แบบนี้ได้หรอ อุ้ย เอาหน่อยปรมาณูพวกเราแกร่งสุดกระตุ้นเพื่อนก่อนพวกเราแกร่งสุด
日本じっくり。
โคตรเฟี้ยว ไม่ได้สแต็กและไกลคือขนาดนี้ <laughs> แตก เฮ้ยโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลย ไอ้เซนโดนี่ speed แล้วมันล้อฟรี กด ulti เฟสพี่กดยังไงกดไม่เป็นกดเป็นพี่ซัดไปแล้ว ป้าลืมปุ่มหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องฮะโดนฮะ เรียบร้อยดิอย่างนี้เรียบร้อยดิโดนหลอกแล้ว
リバウンド桜木。
เฟี้ยวจัดว่านักชูในตำนาน
まさか。
อ้าวมีคนล้มเราก็ไปดิฮะโล่งๆเน้นๆได้อยู่เหมือนกันนะยิงมันอยู่ว่ะ ได้ลูกสแต็ก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกสแต็กอันนี้ลูกสแต็ก เออใส่มือ สู้เขาดิปรมาณูโอ้โหเห็นพี่เลือกตัวเนี้ยแต่พี่เล่นเป็นนะเว้ยเชื่อพี่ดิ เฮ้ย มันกด ulti dunk ยังไงวะ <laughs> เล่นไม่เป็นกด ulti dunk ไงวะ ulti เต็มเนี่ยอ๋อพี่รู้แล้ว โอ้โหแล้วเฟี้ยวจัดข้างแล้วเฟี้ยวจัดพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วมันต้องเจอวิชานี่ แยกเงาพันล่างฮะป๊าบ โคตรเฟี้ยวโอ้โหดูพี่ดิดูพี่ดิวิชานินจาแยกเงาพันล่างอือดูดิดูดิเอาดิเอาดิเออเอาดิเฮ้ยโคตรสุดของจริง แยกเงาพันล่างฮะลากเซนเตอร์เข้ามาเลยข้างนอกเลยฮะโอ้โหแล้ว dunk อัดหน้าเกินไป ใครจะตามทันแบบเนี้ยพี่ยังตามตัวพี่เองไม่ทันเลยฮะของจริงว่ะ <laughs> แยกเงาพันล่างฮะ คือใช้เป็นแค่ท่าเลี้ยงไงท่าอื่นจำไม่ได้ ยิงสายบรรจุกระสุน
どうだ、見たか。
ดังอัดหน้าไปดิ อะไรโชว์เท่ไงใช่ใช่มาทัดความเท่มันต้องมาเปล่าเล่นเซนโดอ่ะถ้าไม่เท่เล่นตัวอื่นดีกว่า ตบเสียหลักฮะ ถ้าเล่นเซนโดแล้วไม่เท่เล่นตัวอื่นดีกว่าแพ้ชนะไม่เกี่ยวเปล่าเกมเนี้ย ความเท่มันต้องมาเปล่า เอ็งก็ดังจังเลยไว้หกลูกแล้วปรมาณูฝากเก็บลิงให้หน่อยหาเข้าโรงพยาบาลเลย ผมให้ลงไปนอนกองกับพื้นเลยโคตรเฟี้ยวดูพี่เดี๋ยวโล่งๆเน้นๆเอาจัด
天才爆発。
พื้นที่การเล่นคือมาเต็มฮะ ปลุกพลังในตัว V-Cat เซนโดรักสองอะไรอะไรโดนด้วยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าเก๊กเลยเกินไปเปล่ายิงเลยฮะกดหัวใจด้วยฮะ
天才桜木本領発揮だ。
สามแต้มที่แท้จริงดูไว้จินเขายิงกันยังไงฮะเออ เอาเรื่องควรอุ้ยอุ้ยโอ้โหลุกรุนแรงโอ้โหแม่นด้วย
打った瞬間にもう入るのを確信して。
ไม่น่าไปขิงมันเลยว่ะมันแม่นเลยถ้าพี่ไม่ขิงมันยิงไม่ลงนะเว้ยเมื่อกี้ คือพี่ขิงมันไง
恐ろしいやつ。
ไม่กดอะไรแยกร่างวะหาแยกร่างไม่เจอ <laughs> หาปุ่ม ulti ไม่เจอพี่กดปุ่ม ulti ไม่เจอได้แล้วได้แล้วลืมปุ่มมันกดผิดปุ่มเออมาเดี๋ยก็มาเดี๋ยลูกพี่จินก็มาเดี๋ย อะไรก่อนจะไปลงได้ยังไงเออ ดูเพื่อนพี่โคตรเอา ไปสุดเพื่อนเรา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องจัด เอาไอ้อ้วนมันออกมาข้างนอกมันเข้าไป rebound ได้ยังไงอะลุมจินลุมจินลุมจินใหญ่มันยิงลุมจินพี่ควรอยู่พี่ควรอยู่ตบลุมลุมมัน ulti โอ้โหโคตรเท่เลยปรมาณูเอาเรื่องจัดหลบได้โอ้โหโคตรเฟี้ยวเขาไม่ตกหลบได้ ยัสชนะโอ้โหปรมาณูสอนโคตรสวยเมื่อกี้ พี่ไว้ใจเลยมี ulti แน่นอนจริงๆแสงหน้าข้ามไปเลย พวกเราแกร่งสุดนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงพวกเราก็แกร่งสุดคือปรมาณูอ่านเกมไว้เรียบร้อยแล้วแก๊งวีเนี่ยเขาเรียกว่ามีฮาคิสังเกตการณ์ทุกคนนะคืออ่านอนาคตไว้เรียบร้อยแล้วอะชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงอะทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วอะจากแก๊งวียังไงเราก็ชนะ ผมจำได้ว่าพี่ไม่เคยเล่นเซนโดสองตั้งแต่รู้จักพี่มา <laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่พี่ก็เลยบอกรักนายก่อนเล่นไงทำไมอะนายไม่รู้สึกแปลกๆหรอตอนพี่บอกรักนายอะ แล้วเราไปแก๊งเดียวกันไงกันเจ็ดติ๊กไง การบอกรัก ความรู้สึกคือเท่ากับชะตาค่าขาดแล้ว <laughs> ชนะพวกเราชนะไงดูของจริงเออเซนโดก็เล่นได้นี่หว่าขอนะเซนโดไม่ต้องขอนะตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้เล่นอ่ะ ulti อย่างล้นเลยฮะตื่นเต้นจริงเล่นเซนโด งงไปหมดเลย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel.